รอชมนะครับชุดรถ นำเที่ยวชุดใหม่ของรฟทนะครับ เป็นรถที่ได้มาจากญี่ปุ่นนะครับมาฟรีๆจาก JR ฮอกไกโดฮานามัตสึนะครับ จะถูกใช้ชื่อใหม่เป็น Royal blossom อะ นี่เป็นการทดสอบนะครับทางไกลไปอุบล เดี๋ยววันนี้กลับไปบางซื่อก่อนนะครับเราจะทดสอบทางไกลไปอุบล ก่อนนำมาให้บริการจริงครับ นี่ครับสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะสับเปลี่ยนไปบางซื่อก่อนนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปอุบลพรุ่งนี้เช้าครับ มาชมความงามกัน <coughs> ใกล้ๆนะครับ ตอนนี้ยังไม่เปิดให้ชมภายในนะครับ อยู่ในช่วงระหว่างการทดสอบรถแล้วก็ส่งมอบนะครับ เมื่อส่งมอบเสร็จก็จะนำมาเป็นรถนำเที่ยวนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ ลักษณะของการวางแผนธุรกิจด้วยนะครับ จะเปิดเผยในเวลาที่เหมาะสมนะครับ ฉะนั้นผมก็จะ ไม่ ทำให้ผู้เกี่ยวข้องนะครับ รู้สึก เป็นกังวลนะครับ ฉะนั้นก็ เราก็ชมภายนอกกันไปก่อนนะครับ แต่บอกได้เลยนะครับคอนเซปต์ดีไซน์ที่ได้รับข้อมูลมาคือข้างในเนี่ย สวยงามหรูหราแล้วก็ฟังก์ชันนะครับ ออกแบบมาเพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ ปุ่มทางเดินก็เป็นแบบปิดสนิทด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย ตัวอักษรจริงสีทองนะสวยมาก ที่แปะอยู่นี้นะครับเพราะยังไม่อยากโชว์สีจริงนะครับ แต่สีที่สูบปิดบังไว้นะครับ สีจริงจะเป็นสีทองครับ นี่ครับ ฝีมือช่างไทยสุดยอดจริงๆเลยนะครับ สีนี้ผมไม่แน่ใจผมเรียกสีถูกหรือเปล่านะครับ แต่เป็นสีแดงแดงแบบ แดงจัดๆแบบแดงแบบเชอรี่อะครับ ก็คงจะเข้าธีมกับ คำว่า Royal Blossom นะครับ ไปชมความสวยงามภายนอกกันก่อนนะครับ เดี๋ยว ถ้าเปิดให้จองตั๋วเปิดให้บริการจริงเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวให้ชมนะครับ